สวัสดีครับ แดงโปรดชีวิตดินครับ รูก๊อกน้ำหยดนะครับ เมื่อเรามาใช้ครั้งที่ 2 แล้วมันไม่ตรงกับแถวนะครับ เรามีวิธีแก้ไขโดยใช้ 3 ทางนะครับ ข้อต่อ 3 ทางช่วยท่านได้ครับ เดี๋ยวไปรับฟังไปดูไปชมกันครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันก่อนรับชมนะครับ อาจจะมีท่านผู้ชมนะครับหลายคนอาจจะเป็นเหมือนผมนะครับพอ ต่อระบบเสร็จไม่ว่าจะเป็นระบบท่อ PVC หรือว่าสายผ้าใบ เมื่อต่อเสร็จแล้วอ้าวปรากฏว่าไอ้ก๊อกสายน้ำหยดนะครับ มันไม่ตรงกับ แถวเนี่ยครับแบบเนี้ย และอย่างกรณีนั้นนะครับก๊อกอยู่ตรงนี้แต่ว่าแถวที่เราปลูกนะครับ แถวพืชที่เราปลูกมันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ตรง พอมันไม่ตรงมันก็จะทำให้สายมันเกิดการพับ มันเฉียงครับมันเฉียงมันเกิดการพับกับ มันงอเนี่ยอย่างตรงเนี้ย มันก็บีบกับพวก อย่างนี้บีบกับต้นมันก็จะทำให้บริเวณเนี้ยน้ำมันก็ ส่งไปไม่ถึงปลายสาย มันไม่แรงพอนะครับ วิธีนี้เราก็จะใช้ ข้อต่อ 3 ทางแบบนี้นะครับ มาช่วยในการที่จะทำให้ก๊อกตรง ก็ไม่รู้ใครมาแอบย้ายก๊อกของผมนะครับ อย่างกรณีนี้เราก็ดึงสายมาให้ตรงกับแถวเลย ซึ่งตรงนี้ไม่มีก๊อกไม่เป็นไรนะครับ เราก็เอาสายน้ำหยดตัดมาใหม่อีกเส้นหนึ่งเอามาพันไว้ กับท่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ ข้อต่อ 3 ทาง มาต่อบริเวณนี้ นี่นะครับ ต่อบริเวณนี้เลย ส่วนตัวก๊อกเราก็จะเอาก๊อกจากข้างๆนี่แหละครับ พ่วงมา ดึงมาหา 3 ทางที่เราต่อเนี่ยครับ เราจะใช้ก๊อกบริเวณที่ใกล้ที่สุดนะครับ ดึงมาต่อเลย เนี่ยนะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แถวมันก็จะตรง เวลาเราเปิดน้ำจากก๊อกไปที่ 3 ทาง น้ำก็จะพุ่งไป มันก็จะไม่พับครับ ปลายสายก็น้ำก็จะแรง ส่วน ที่เป็นสายผ้าใบที่ติดก๊อกเราก็จะใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะหาหลักมาตอกไว้เพื่อมัดสายน้ำหยด เพราะว่าถ้าเราเอาไปมัดกับสายท่อผ้าใบมันจะทำให้สายผ้าใบเนี่ยมันย่นได้ แล้วก็ คือมันไม่มีที่ยึดติดนะครับ เราก็จะใช้ ไม้นะครับ หลักไม้มาตอกแทน เพราะเวลาบางทีหน้างานเราก๊อกมันไม่ตรง ถ้าเราจะเจาะใหม่ มันก็จะเสียเวลานะครับ เราอาจจะเป็นต้องแก้ไขไปก่อน สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ